หลวงปู่สวงออยเตียนสรูน ออยเตียนสรูนเป็นภาษาเขมรแปลว่าให้ทานความสุขซึ่งความหมายของคำนี้ก็คือหลวงปู่สวงท่านเป็นผู้ให้แก่ลูกหลานลูกศิษย์ทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตของท่าน ท่านให้ได้ทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองที่มีผู้นำมาถวายท่านท่านก็ไม่เคยเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวท่านจะให้แก่คนที่ท่านเห็นว่าเขาควรจะได้โดยที่ไม่มีกำหนดแน่นอนว่าจะเป็นใครและที่สำคัญท่านให้ความสุขกับผู้ที่มีความทุกข์และมาหาท่านหรือแม้แต่ผู้ที่แค่นึกถึงชื่อของท่านท่านก็แผ่เมตตาพลังเมตตาให้หรือแม้แต่ผู้ที่แค่นึกถึงชื่อของท่าน ท่านก็เผื่อแผ่พลังเมตตานั้นมาช่วยให้เขาคนนั้นคลายทุกข์ ทาไปรับรู้รับทราบเกี่ยวกับปฏิปทาบารมีธรรมของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินออยเตียนสลูนบายตึกเจีย ขอนำท่านมายังธรรมสถานฌานพระนครที่มีชื่อว่าสวนพุทธธรรมบายตึกเจีย โดยได้รับเมตตาจากพระอาจารย์เทียนชัยชัยทีโปเป็นผู้ให้อธิบาย หลวงปู่เป็นใครเป็นดาบสเป็นพระเป็นฤาษีหรือเป็นอะไรยังไงนะมีความเป็นมายังไงและมีคุณวิเศษยังไงครับขอเมตตาครับ
หลวงปู่ ที่ได้ รู้และได้สัมผัส เราหลวงปู่มา หลวงปู่ก็มีชื่ออยู่แล้วว่าหลวงปู่ฤาษีหลวงปู่สวง หลวงปู่สวง มหามุนีเทพดาบสนะ หลวงปู่สวง มหามุนีเทพดาบสก็หมายความว่าหลวงปู่นี่ท่าน เป็นพระที่ไม่ยึดติดอะไร ใครจะได้อะไรมาท่านก็ เผาไฟหมด แม้แต่คนถวายสตางค์ถวาย สิ่งของอะไรท่านจะ ให้หมด ท่านแจกทานหมด บางทีท่านก็โยนลงไฟหมดแหละเผาไฟหมด บางบาง อย่างท่านก็แจกคนกิน มีอาหารของกินอะไรท่านจะแจก แล้วหลวงปู่จะไม่ยึดติดอะไร ท่านจะไปเรื่อยๆ บาง บางคนบางท่านนี่พูดตาม ที่ คนเฒ่าคนแก่คน สมัยแต่ก่อนที่ยังเจอได้เจอหลวงปู่ ก็บางทีก็เห็นหลวงปู่เป็น เป็นหนุ่มก็มีเป็นเด็กก็มี เป็นคนแก่ก็มี บางทีหลวงปู่ท่าน จะใส่ชุด ขาวก็มี เพราะหลวงปู่ท่านไม่ไม่ยึดติดอะไรทั้งนั้น
มี หนังสือบางฉบับนะเขียนว่าหลวงปู่สวงห้าร้อยปีนี่หมายถึงยังไง
หลวงปู่สวงห้าร้อยปี ห้าร้อยปีนี่ ไม่รู้ว่าท่านเกิด วันไหน ไม่รู้ว่าท่านเกิด ในช่วงไหนยุคไหน คน เฒ่าคนแก่อายุแปดสิบเก้าสิบปี เกิดมาก็ยังเห็นท่าน อยู่อย่างนี้ รุ่นปู่รุ่น ปู่คุณตาคุณทวดรุ่นสมัยไหน เกิดมาก็ยังมีแต่คนพูดอย่างนี้แหละแล้วยังเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าท่าน อายุเท่าไหร่ อ่าแล้วก็ไม่รู้ว่าท่าน มีวันเดือนปีเกิดไม่แน่นอนไม่รู้ท่านมี อายุพรรษามากน้อยเท่าไหร่ไม่มีใครทราบ เพียงแต่ว่ามีแต่ ให้ฉายานามท่านว่าห้าร้อยห้าร้อยปีห้าร้อยพรรษานั่นแหละบางคน ให้ ให้คำสรรพนามท่านมา
เขาบอกจำพรรษาทั่วจักรวาล
ตามพรรษาท่านไปอยากไปไหนก็ไปได้หมด ท่านจะไปได้ทั่ว ทั่วจักรวาลแล้วแต่ท่านจะโปรดแล้วแต่ท่านจะไปของท่านเอง ตามความประสงค์ตามเจตนาที่จะมาพูดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ถ้าท่านอยากจะไปไหนท่านก็ไปของท่านไปทั่วท่านนึกจะไปที่บ้านไหนท่านจะไปโปรดใครท่านก็ไป ตาม จิตของท่านที่ท่านจะไปโปรดใคร
ที่ท่านอาจารย์ได้มีโอกาสได้กราบนมัสการหลวงปู่สวงนะครับ อยากจะให้เล่าถึงตรงนั้นนะว่าไปเจอท่านได้ยังไงมีใคร แนะนำหรือว่ารู้จักยังไง
ที่จริง ที่จริงแล้วเนี่ยอาตมา เราพูดตามตรง หลวงปู่สวงนี่ อาตมาไม่เคยเจอนะ ไม่เคยเจอ แต่มาเจอหลวงปู่อยู่ในรูป
เขาบอกว่าบางคนก็บอกว่า ท่านเป็นผู้วิเศษเนี่ยวิเศษยังไง
ท่านเป็นผู้วิเศษนี้ เป็นประสบการณ์ ของแต่ละบุคคล ที่ได้ประสบกับหลวงปู่ เป็นผู้วิเศษยังไง ตามในหนังสือหรือตามที่ในประสบการณ์ที่ คำบอกเล่าแต่ละคน ที่ได้ ประสบพบเจอกับหลวงปู่ นี้ ตามที่ในหนังสือหรือคนที่เขาได้ประสบกับหลวงปู่นะก็คือว่าหลวงปู่นี่ ทำแปลกๆไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใครอย่างว่า คน ป่วย วันนั้นอาตมาได้ไปที่ ศรีสะเกษ ในตัวเมืองศรีสะเกษได้ไปเจอโยมคนหนึ่งซึ่งเป็นร้านทำเบาะเบาะรถ ก็ไปแล้วทีนี้เข้าไปในบ้านเขานะนี่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอาตมาได้ไป น้องชายเขานี่เขาบอกว่า หลวงปู่มาที่นี่แหละแต่อาตมา ได้ดูรูปอยู่เขาเป็นอุ้มหลวงปู่ลงจากรถหลวงปู่แต่งชุดขาวนะหลวงปู่แต่งชุดขาวแล้วหลวงปู่ไปที่ที่ ที่ ที่ร้านเขา ร้านเขาทำเบาะรถ พี่สาวนี่เป็นมะเร็ง เป็นมะเร็ง มะเร็ง หลวงปู่แตะที่บ่าเฉยๆนะ หลวงปู่มาแตะที่บ่าโยม แค่นั้นแหละ มะเร็งไม่เป็น ไม่เป็นโรคเลย
มาตรวจอีกมันไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นนี่อันนี้คืออาตมาได้ไปที่บ้านโยมมาไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็โยมก็เล่าให้ฟังหลวงปู่มาที่นี่ มาไม่ได้มาทำอะไร พอดีพี่สาวไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่แตะที่ไหล่ หลวงปู่จับที่ไหล่แค่นั้นแหละ บีบ ที่ไหล่แค่นั้น แล้วก็ไปตรวจอีกครั้งนึงก็
ไม่มี
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีว่าเป็นโรคอะไร แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่คน เขา ประสบ ตามที่ในหนังสือที่ในสัมภาษณ์มาหลายๆคนหลายท่านที่เขา เขียนหนังสือมานั่นแหละ หลายอย่าง
หลวงปู่สวงออยเตียนสรุน ออยเตียนสรุนเป็นภาษาเขมรแปลว่าให้ทานความสุขซึ่งความหมายของคำนี้ก็คือหลวงปู่สวงท่านเป็นผู้ให้แก่ลูกหลานลูกศิษย์ทุกคนที่ผ่านมาในชีวิตของท่าน ท่านให้ได้ทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองที่มีผู้นำมาถวายท่านท่านก็ไม่เคยเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัวท่านจะให้แก่คนที่ท่านเห็นว่าเขาควรจะได้โดยที่ไม่มีกำหนดแน่นอนว่าจะเป็นใครและที่สำคัญท่านให้ความสุขกับผู้ที่มีความทุกข์และมาหาท่านหรือแม้แต่ผู้ที่แค่นึกถึงชื่อของท่านท่านก็แผ่เมตตาพลังเมตตาให้หรือแม้แต่ผู้ที่แค่นึกถึงชื่อของท่าน ท่านก็เผื่อแผ่พลังเมตตานั้นมาช่วยให้เขาคนนั้นคลายทุกข์
ในประสบการณ์ที่อาตมามาอยู่ที่นี่ ที่ได้ประสบพบเจอ และประสบการณ์ที่ญาติโยมที่มากันที่นี่ คือหลวงปู่นี้ ท่าน จะชอบข้าวหลาม กับเหล้า ที่นี่ใครก็จะชนมากเขาจะมา บนบานศาลกล่าว ขอพรกับหลวงปู่ ให้สำเร็จตาม เจตนาและตามความประสงค์แต่ละคนแต่ละท่านที่มา ก็จะมา บน เรื่องอะไรต่างๆที่มีปัญหาสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล อันนี้ มันอยู่ที่บุญของแต่ละคนด้วย ก็มา จุดธูปบอกกล่าวหลวงปู่มาขอบนบานศาลกล่าวหลวงปู่ ก็สำเร็จกันหลายคน ก็เป็นว่าเยอะเหมือนกัน ที่มาที่นี่ก็ มีแต่ข้าวหลามแหละที่เห็นเยอะมาก หลวงปู่นี้ จะชอบแต่ข้าวหลาม จะบนบานศาลกล่าวแต่ข้าวหลาม มีคนเอาข้าวหลามมาถวายหลวงปู่มีว่าวมีข้าวหลามแหละที่นี่ที่เห็นว่าบารมีหลวงปู่นะ
ครับ จะเห็นว่าที่หน้า รูปเคารพของหลวงปู่เนี่ยจะมีก่อกองไฟไว้ อันนี้หมายถึงอะไรครับที่ก่อ
ก็คือ เป็นการก่อไว้ ให้หลวงปู่ว่าเหมือนหลวงปู่ยังสมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ท่าน จะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวท่านจะนั่งผิงไฟตลอด
หน้าร้อนก็ผิง
หน้าร้อนก็ผิง หน้าหนาวก็ผิงไฟจะมีกองไฟอยู่ กับหลวงปู่ตลอด
หลวงพ่อธรรมบาตึกเจียก็มีก่อกองไฟนี้
จะก่อกองไฟเท่ากับถวายหลวงปู่ตลอด
ถวายหลวงปู่ตลอด ไม่ไม่ต้องดับกัน
ไม่ดับ
มีว่าวมีข้าวหลาม
นี่
มีกองไฟ
กองไฟ
นะครับ เฮ้ยหลวงปู่สวงกับฤาษีตาไฟเองเนี่ยมีเกี่ยวพันอะไรกันไหมครับ
หลวงปู่ ก็ในในชื่อหยดบอกไว้อยู่ว่า ดาบท ดาบทนี่ ปู่ฤาษี และหลวงปู่สวง ก็เหมือนอย่างว่า เป็นผู้ปฏิบัติอยู่ในป่าเป็นผู้ปฏิบัติเหมือนอย่างฤาษี แล้วแต่ท่านจะไปในสายใดสายหนึ่ง ในชื่อยังบอกว่าดาบท ดาบทก็คือ เป็นพวก ฤาษี หลวงปู่ฤาษีก็คือ ปฏิบัติเหมือน ผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมอยู่ในป่า ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรอย่างฤาษีหลวงปู่สวงก็ เหมือนอย่างฤาษีปฏิบัติเหมือนฤาษีเหมือนกัน
หลวงปู่ละสังขารปี
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม วันที่แปดกันยา
ตอนนี้สรีระท่านอยู่ที่
ยังอยู่ที่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ
อันนี้ผมอยากจะเข้าไปเนื่องจากว่าที่ทางศูนย์ธรรมบายพุทธเกียรเนี่ยสร้าง รูปบูชารูปเคารพเหรียญอะไรต่างๆของหลวงปู่สวงเนี่ยสร้างมาแล้วกี่รุ่นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ยังพอมีเหลือไหมแล้วก็ ให้ทำบุญอะไรยังไงนะครับผม
ก็ จะมีเหรียญรุ่นแรก ที่ทางสำนัก ได้สร้างรุ่นแรกก็ยังมีอยู่ยังยังพอมีอยู่ แล้วก็มีรูปเหมือนหลวงปู่ที่เป็น มีมีไก่ แล้วมี ยังมีไก่อยู่แบบหลวงปู่ ไก่นี่ก็คือว่า ครั้งแรกที่หลวงปู่มา มาจาก ประเทศกัมพูชาเข้ามาฝั่งประเทศไทยนี่ก็ท่านมาพร้อมกับไก่
ก็มีที่สร้างนี่ก็ที่ยังมีเหลืออยู่ก็มีเหรียญ
มีเหรียญหลวงปู่
รูปบูชายังมี
รูปบูชาก็ยังมี จตุคามรามเทพเนี่ยเยอะ
ก็มีเยอะ
เยอะ
อ่าก็จตุคามที่เป็นอีกด้านเป็นหลวงปู่สวงมีไหม
นี่ยังมี
ยังมีไหม
ยังยังมีอยู่
อ่ายังมีจะได้บอกข่าวผู้คนที่เขาอยากได้เป็นองค์พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศ
มวลสารต่างๆที่จะสร้างในท่านอาจารย์รวบรวมมาอย่างไร
ถ้าเป็นพระพิฆเนศนี่ กำเนิดแปดที่พระพิฆเนศที่อินเดียเลย เอามวลสารมาจากที่นั่นเลย
โอ้ จากอินเดียที่
จากอิน
ต้นตำรับเลย
ต้นตำรับเลยที่กำเนิดพระพิฆเนศแปดที่ที่ที่เขาไปเอามาก็ได้มวลสารจากที่นั่นมา แปดที่ แล้วองค์ของจตุคามนี่ก็ มวลสารหลายหลายที่เหมือนกันก็ตาม ที่ไปหากันมานะ ก็มีผลธูปหลวงปู่ มีจีวรหลวงปู่ ก็มีดอกไม้ที่บูชาหลวงปู่ก็เก็บไว้แล้วก็ดอกสเลเต ซึ่งเป็นดอกไม้ที่หลวงปู่ ชอบมาก
ดอกสเลเตถ้าทางคนไทยทางกลางเนี่ยเขาเรียกดอกอะไร
เขาเรียกมหาหงส์
ในวัดในในในสวน
มีมีปลูกไว้
มีไหม เดี๋ยวจะไปถ่ายตัวอย่างให้ดูเพราะว่า
อ่าอ่า
พูดดอกสเลเตมีคนไม่เข้าใจ
สเลเตสเลเตนี่เป็นภาษาพูด ภาษาพื้นบ้านเรียกว่าดอกสเลเต แต่ถ้าเป็นภาษาทางการเนี่ย มหาหงส์ ดอกมหาหงส์
ขออนุญาตให้ท่านอาจารย์ได้ กล่าวถึงนะครับว่า รูปเคารพหรือรูปปั้นหรือรูป หุ่นขี้ผึ้งหุ่นไฟเบอร์ของหลวงปู่สวงเนี่ย ในการจัดสร้างนะฮะมีขั้นตอนการทำงานหรือว่ามี ประสบการณ์หรือว่ามีเรื่องราวยังไงฮะที่จะมาสร้างรูปเคารพนี้ได้เนี่ย
ก็ ครั้งแรกเนี่ยที่สร้างก็คือ ตั้งใจอยากให้มีรูปเหมือนหลวงปู่อยู่แล้ว ก็เลยรับศรัทธาจากคุณโยมป้าเจ้าของที่ จะมีศรัทธาตรงนี้ ก็เลยดำเนินการสร้างรูปเหมือนหลวงปู่ขึ้นมา ใช้เวลาปั้น ยี่สิบสามวัน รูปเหมือนหลวงปู่
ยี่สิบสามวัน
ยี่สิบสามวัน
และเกศาที่เอาไป
เป็นของหลวงปู่เป็นบางส่วน
ครับ
เป็นเกศาหลวงปู่บางส่วน
แล้วเวลาปั้นนี่มี ดูรูปถ่ายหรือว่ามีการจำลองแบบการอะไรยังไงไหมครับ
ก็ดูตามรูป มีรูปมีรูปให้ดู รูปที่ได้ได้มา แต่ว่าแต่ละภาพนี้จะ ยึดหลัก ใดหนึ่งอย่างหนึ่งในภาพที่เห็นในศาลานั้นก็ ไม่เหมือน ก็เลยยึดเอาภาพที่หลวงปู่นั่ง ท่าตามสบายหลวงปู่ นั่นแหละที่ที่เห็นในภาพนะ
แต่นี้ในเมื่อปั้นเสร็จแล้วนี่ครับกับองค์จริงของหลวงปู่ในฐานะที่ท่านอาจารย์เองก็ได้ เห็นเห็นหลวงปู่นะฮะเหมือนไหมครับ
ก็เหมือน เหมือน
ที่วัดนี่มีรูปหลวงปู่กี่องค์
มีอยู่สององค์
ที่ให้คนได้กราบไหว้บูชานี่
ได้มีอยู่องค์เดียวที่นี่
ที่นี่
แต่องค์องค์แรกที่จะมาปั้นครั้งแรกและอัญเชิญไปที่วัดไผ่พัฒนา
อยู่ที่วัดไผ่
อยู่ที่วัดไผ่พัฒนา
ในการสักการะบูชาหลวงปู่สวงเนี่ยเรามีวิธีการหรือมีเครื่องสักการะประการใดบ้างครับผม
มี การแต่งเขาเรียก ขันครู ขันครูบูชาหลวงปู่สวง ก็จะมีอยู่ในในนี่คือแต่งตามประเพณี พื้นบ้านทางศรีสะเกษก็มีในนี้ก็มี หมากห้าคำ บุหรี่ห้าม้วน แล้วก็มีธูป ธูป ข้างหนึ่งห้า ข้างหนึ่ง แปดเทียนก็อย่างละแปดธูปก็อย่างละแปดแล้วก็มีกรวย กรวยก็กรวยห้าแล้วก็กรวย แปดเขาเรียกขันห้าขันแปด
ครับ
อันนี้เป็น ระเบียบพิธี
แล้วมีโทษนะครับผ้าขาวใช่ไหมครับ
มีผ้าขาวสองผืน
กว้างยาวเท่าไหร่ครับ
สองเมตร เงินสิบสองบาท
สิบสองบาท
ตามการเกี่ยวกับการบูชาครูหลวงปู่แล้วก็มีดอกดอก ดอกมหาหงส์หรือดอกสเลเตที่พูดถึงเมื่อกี้
ครับผม
อีกห้าดอก อีกห้าดอก เป็นการบูชาหลวงปู่สวง
ต้องกำหนดวันเวลาอะไรยังไงไหมครับ
เลือกเอาวันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์ วันศุกร์ ซึ่งเป็นวันเกิดของหลวงปู่
สวนพุทธธรรมบายตึกเจียตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ในปัจจุบันนี้พระอาจารย์เทียนชัยชัยยติโปได้นำคณะศรัทธาจัดสร้างสวนพุทธธรรมบายตึกเจียเพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมและเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาประธานพระศิวลีพระอุปคุตองค์พ่อจตุคามรามเทพ พระพรหมพระโพธิสัตว์กวนอิมหลวงปู่ทวด สมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสี ฤาษีตาไฟและที่สำคัญคือรูปเหมือนของหลวงปู่สวงที่รังสรรค์ขึ้นมาอย่างเป็นบุญเป็นกุศล คำว่าบายตึกเจียเป็นภาษาเขมรเป็นคำที่หลวงปู่สวงมักกล่าวให้พรเสมอๆคำว่าบายเป็นภาษาเขมรแปลว่าข้าว ตึกแปลว่าน้ำ และเจีย แปลว่าดี รวมแล้วคำว่าบายตึกเจียแปลว่าข้าวน้ำดีนั่นเอง
อนุโมทนาและก็ขอเจริญพร คณะ ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านที่กำลังรับ ชมรายการ อยู่ในขณะนี้ อาตมาภาพเองก็ขอ อนุโมทนา และก็ขอ บอกบุญไปยัง คณะศรัทธา สาธุชนที่ ศรัทธาในพระศาสนาและ ศรัทธาในหลวงปู่สวง สำนักสวนพุทธธรรมแห่งนี้ อาตมาตั้งใจจริงอยากจะให้เป็น วัดให้เกิดขึ้นอีกวัดหนึ่ง ในพระศาสนา เพื่อเป็นการ บูชา คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรม และพระสงฆ์ และบูชาคุณของหลวงปู่สวง เพื่อให้เป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรมและเป็นสถานที่ รองรับ ศรัทธาญาติโยมที่จะมา ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ปฏิบัติในหลักทางพระพุทธศาสนา ขอให้ ผู้ที่ มีจิตเมตตาหรือมีจิตศรัทธาในพระศาสนาในบุญในกุศลในคุณงามความดีนั้น มีหลักธรรมข้อหนึ่งคือว่า ให้เรา พูดดี ทำดี และปฏิบัติดี ทุกอย่างก็จะดีตามมา อาตมายึดหลักอยู่ทุกวันนี้คือพูดดีทำดีปฏิบัติดี และทุกอย่างก็จะดี คิดดีทุกอย่างก็ดี ปฏิบัติดีทุกอย่างก็ดี คิดดีทุกอย่างก็ดี อะไรก็จะดีตามมา ขึ้นชื่อว่าดีแล้วก็จะดีตลอด ในท้ายรายการ อาตมาขออ้างเอกคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีธรรมของหลวงปู่สวง หลวงปู่ทวดหลวงปู่โตหลวงปู่ฤาษีตาไฟ องค์เจ้าแม่กวนอิม และ องค์ท้าวมหาพรหมผู้ศักดิ์สิทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ เคารพนับถือบูชา จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะภาระปัจจัย อำนวยชัยให้พรแก่คณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกคนทุกท่านเทอญ
หากท่านต้องการจะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งชีวิต ต้องการปฏิบัติธรรม รักษาศีล เจริญจิตภาวนา ปรารถนาหาคำตอบให้กับชีวิต ก็ขอเชิญที่สวนพุทธธรรมบายตึกเจีย ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี ข้าวน้ำดี ชีวิตดีด้วยพุทธธรรม และบารมีธรรมของหลวงปู่สวง ออยเตียนสรุน ผู้ให้ทานความสุข หลวงปู่สวง พระอริยเจ้าผู้อยู่เหนือโลกเหนือสมมุติ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา อริยองสวงสัมปันโน ยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะ อะหังนุกา